สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบูรณาการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ต้องบอกว่าผู้คนในยุคสมัยนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยข้างในใจนี่ร้อนรุ่มนะมีความทุกข์นะกัดกุ้มความห่วงวิตกกังวลนะจากวิกฤตนานาที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยวิกฤตทางเศรษฐกิจการเงินนะครับปัญหารายได้ที่หดหายนะรายจ่ายที่เพิ่มสูงขึ้นนะจากสภาวะข้าวของแพง นะครับแล้วก็เรื่องของหนี้สินนะผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยจำนวนมากเลยเนี่ยร้อนอกร้อนใจนะครับไม่ได้มีความเย็นความสุขใจเท่าไหร่นักนะครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย นะเราสามารถที่จะมีความเย็นความสุขได้ในทุกวันเวลานะที่มี ความร้อนหรือว่าความทุกข์เนี่ยมันน้อยลงภายในจิตใจนะครับถ้าเพียงแต่เรารู้เท่าทันสมมุติ แล้วเราก็รู้จักบริหารจัดการสิ่งต่างๆที่เป็นสมมุตินั้นอย่างถูกต้องนะตรงตาม เขาเรียกว่ากฎธรรมชาติกฎธรรมดานะกฎแห่งกรรมแล้วก็กฎไตรลักษณ์ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็เกิดมาจากความไม่รู้ของคนนั่นเองนะครับว่า เราจะบริหารจัดการนะอยู่ในชีวิตประจำวันนะซึ่งเป็นเขาเรียกว่าโลกสมมุตินะโลกสมมุติก็คือว่าเราอยู่กับมันชั่วคราว เพราะว่าโลกสมมุติไม่ได้บอกว่ามันไม่มีอยู่จริงนะคำว่าโลกสมมุติก็คือว่ามันมีอยู่จริง แต่เป็นความจริงแบบสมมุตินะชื่อสมมุตินามสมมุติ นะเป็นเขาเรียกว่าสถานที่อยู่เพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะเขาเรียกว่าเป็นสมมุตินั่นเองนะ วัตถุสิ่งของนะก็ตั้งชื่อตามโน้นนี่นั่นนะ ความสำเร็จนะชื่อเสียงเกียรติยศนะตำแหน่งต่างๆก็ตั้งตามสมมุติอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าสมมุติ แล้วเราจะแยกระหว่างสมมุตินะครับกับความจริงแท้ได้อย่างไรนะแน่นอนครับทั้งหลายทั้งปวงเรื่องราวของมันเกิดขึ้นภายในจิตใจมนุษย์เราเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะรู้เรื่องราวนะว่าสิ่งใดเป็นสิ่งสมมุติและจะปฏิบัติต่อมันได้อย่างไรนะครับไม่ให้สิ่งสมมุตินั้นก็เกิดโทษขึ้นมา รวมถึงเราจะปฏิบัติอย่างไรเพื่อเราจะรู้ความจริงนะความจริงที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยมีความเย็นความสุขได้ในทุกวันเวลานะครับที่มีความร้อนนะความทุกข์น้อยลงภายในจิตใจได้ นั่นก็คือการเจริญภาวนานะซึ่งหลายคนจะมองว่าเอ๊ะทำไมต้องไปเจริญภาวนาก็นั่นแหละครับมันคือเรื่องของจิตใจ คือเรื่องราวทั้งหมดต้นตอสาเหตุทั้งหมดเนี่ยนะของความร้อนรุ่มในจิตใจหรือความดับเย็นนะภายในจิตใจเนี่ยนะมันก็คือมีต้นตอมาจากจิตใจนั่นเอง คือว่า ถ้าเราไม่รู้ว่าอะไรที่เข้าไปนะครับเจืออยู่ในจิตใจเราแล้วทำให้มันร้อนรุ่ม อะไรที่เข้าไปเจืออยู่ในจิตใจเราแล้วทำให้มันเย็นสบายนะพูดง่ายคือเราก็ไม่รู้ว่านะอะไรที่เขาเรียกว่าความสุขนะความสุขความทุกข์ที่แท้จริงนะมันทำให้นะไอความที่เราไม่รู้นี่แหละนะเขาเรียกว่าไม่รู้บุญไม่รู้บาปอ่ะบุญคือชื่อความสุขนะบาปก็คือชื่อของความเศร้าหมองนะซึ่งเราแปลเป็นว่าความร้อนความทุกข์นั่นแหละนะบาปอกุศล นะอาการมันเป็นแบบนั้นส่วนบุญกุศลก็คืออาการที่มีความรู้สึกว่าสุขนะเบานะเย็นสบายใจอย่างเงี้ยก็เรียกว่าบุญ เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยู่กับสมมุติเนี่ยขันธ์ห้าเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณซึ่งก็เรียกว่าร่างกายกับอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของเรานะที่ออกมา จิตที่ออกมารับรู้โลกต่างๆนะในความเป็นสมมุติเนี่ยนะตรงนั้นนะครับถ้าเรารู้ตามความเป็นจริงว่านะสิ่งทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นเป็นธรรมดาก็ดับไปเป็นธรรมดาเนี่ยนะเราก็จะมีความรู้สึกปล่อยวางมันได้นะความหมายก็คือว่าไม่เดือดเนื้อร้อนใจกับสิ่งที่เป็นสมมุติมากนัก นะก็รู้วิธีการปฏิบัติกับสิ่งที่เป็นสมมุตินั้นได้ถูกต้องนะเช่นเรามีร่างกายเราต้องทนุถนอมมันนะต้องพามัน นะไปกินข้าวกินอาหารนะอาบน้ำรักษาความสะอาดนะดูแลสุขอนามัย นะครับแล้วก็ดูแลเรื่องของจิตวิญญาณนะที่อยู่ภายในร่างกายนี้นะครับถ้าเรารู้จักปฏิบัติกับ เขาเรียกว่าสมมุติได้ถูกต้องนะไม่ได้ว่าทอดทิ้งมาเลยนะ แต่ปฏิบัติกับมันได้ถูกต้องทำหน้าที่ได้ถูกต้องนะโดยใช้วิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการเนี่ย นะแล้วเราก็เข้าใจว่านะความจริงแท้ก็คือความสุขในใจความทุกข์ในใจเนี่ยมันมีเหตุมาจากอะไรนะแล้วเราก็ปฏิบัติได้ถูกต้อง เราจะกลายเป็นว่าเราปฏิบัติต่อสมมุติก็ถูกต้องนะปฏิบัติต่อจิต นะเรื่องของความสุขทุกข์ก็ถูกต้องนะเมื่อเราปฏิบัติได้ถูกต้องเนี่ยเราก็จะเกิดมีความเย็นความสุขได้ในทุกวันเวลานะเพราะเรารู้คำว่าบุญบุญก็คือชื่อของความสุข นะครับเราก็รู้บาปอกุศลนะเพราะว่าเวลาที่เราละบาปอกุศลนะครับหรือว่าเราไม่เอาบาปอกุศลที่เรียกว่ากิเลสตัณหาเป็นที่พึ่งเนี่ยนะมันก็ไม่มีความร้อนความทุกข์ที่อยู่ในใจนะเมื่อความร้อนความทุกข์ที่มีอยู่ในจิตใจมันน้อยลงเนี่ยนะเพราะฉะนั้นความเย็นความสุขมันก็เกิดได้บ่อยขึ้นในทุกวันเวลาเนี่ยนั่นคือความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับว่าทั้งหลายทั้งปวงอ่ะสุขทุกข์มันอยู่ที่ใจเลย นะครับแล้วถ้าเราเข้าใจนะครับเห็นจิตใจตัวเองอ่ะทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่เกิดจากการอ่านหนังสือตำรานะ หรือใจจากการได้ยินได้ฟัง นะครับแต่ได้จากการภาวนาคือปฏิบัติธรรมนะเห็นจิตใจตัวเองว่าเวลากุศลธรรมนะเข้าไปเจือนะเวลากุศลธรรมเข้าไปเจือเนี่ย อาการของจิตนี่เป็นอย่างไรนะอาการของจิตที่ร้อนนะอาการของจิตที่มันสงบเย็นเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรนะก็คือจิตเราเป็นผู้รู้ผู้เห็นเองนะเป็นผู้เสวยบุญเสวยบาปเองอะนะเพราะเราก็จะปฏิบัติกับสิ่งที่เป็นสมมุติได้ถูกต้องนะไม่ยึดติดกับสมมุติมากเกินไปนะไม่ทะยานอยากไม่ดิ้นรนในกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหามากเกินไปนะมันเมื่อมันไม่ร้อน จิตมันไม่ร้อนนะมันก็เป็นปกติสุขอยู่ได้ก็สงบสุขอยู่ได้นะครับก็จะมีความเย็นอยู่ได้นะครับแล้วก็ทำให้เกิดความสุขได้ในทุกวันนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ